ตัวอย่างที่ 4 นะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนบรรยากาศอีกแล้ว เปลี่ยนหลายที่เหลือเกิน อ่ะ มาดูกัน ผม integrate e กำลัง x ส่วนด้วย1บวก e กำลัง 2x ยกกำลัง2 dx ดูจากลักษณะนะ ยังคงอยู่ในรูปของ1บวก tan กำลัง2เอกให้ e กำลัง x นะเท่ากับ tan เซตา diff ดิ diff ทั้งสองข้าง e กำลัง x dx ตัวนี้ผมคืออะไร ผมคือ sec กำลัง2เซตา d เซตา แทนค่า ใส่เข้าไปเลยนะ e กำลัง x dx อันนี้ข้างบนแล้วเนี่ย e กำลัง x dx เนี่ยมีแล้ว ใส่เข้าไปเลย sec กำลัง2เซตา d เซตา ส่วนด้วยอะไรตัวล่าง e กำลัง2ก็คือ tan กำลัง2นั่นเอง tan กำลัง2เซตากำลัง2เสร็จแล้วทำไงอ่ะ1บวก tan กำลัง2เซตานี่ผมบอกแล้วนะ มันคืออะไรมันคือ sec กำลัง2ผม integrate เข้าไปเลย sec กำลัง2เซตา d เซตาส่วนด้วยไอ้ตัวนี้คือ sec กำลัง2อ่ะใส่ไปก่อนนึกงงอีก เซตากำลัง2นี่ กำลัง2 2เท่า สิ่งที่ทำได้ทำไงเป็นกำลัง4ใส่ไปก่อน ส่วนด้วย sec กำลัง4เซตา d เซตาใส่ไป ตัดตัวล่างดิปักปักเหลือกำลัง2ข้างล่าง เหลือ integrate 1ส่วน sec กำลัง2เซตา d เซตา ตัวนี้ integrate ลำบากแล้วเนี่ย ผมก็ต้องตี sec ขึ้นไป เป็น cos อันนี้ผมบอกก่อนนะ1ส่วน sec ธรรมดานี่นะเท่ากับ cos เซตานะ เอกลักษณ์คล้ายกัน1ส่วน cos เซตาเท่ากับ sec เซตา ดึงมา เป็น cos กำลัง2เซตา d เซตา โอเคมาดูตรงนี้ ผม integrate cos กำลัง2นะผมใช้เอกลักษณ์ก่อนผมโน้ตเอกลักษณ์ไว้ให้ก่อนเดี๋ยวงง cos กำลัง2เซตาเท่ากับ1บวก cos 2เซตาส่วน2อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของอีกเรื่องหนึ่งคุณต้องไปดูอีกเรื่องหนึ่งในเรื่องของการ integrate เฉพาะรูปของไซน์กับ cos ที่เป็นกำลังคู่ทั้งหมด ตอนนี้ไม่เป็นไรมาดูเป็นอะไร1บวก cos 2เซตาส่วน2 d เซตา ดึง1ส่วน2ออกไป ผมก็เหลือแค่ integrate 1บวก cos 2เซตา d เซตา แจกเข้าไปนี่ผมจะทำให้ละเอียดโคตรเลยเนี่ยผมก็แจก d เซตาเข้าไปอีก บวก integrate cos 2เซตา ตอนแรกเป็น d เซตาใช่ไหม ผมเปลี่ยนเป็น d 2เซตาเนี่ยแล้วส่วน 2 อันนี้ดั้งเดิมมากเลยนะเพื่อต้องการกำหนดเป็นเหมือน integrate cos u du ใส่ละ integrate d เซตาตัดได้หมดแล้วเนี่ย เหลือเซตาเดียวเนี่ยแต๊กๆเนี่ย อันนี้ผมดึง1ส่วน2ออกมา integrate cos ได้อะไร ได้ sin คุณก็แค่ใส่เข้าไป2เซตาบวก c ผมมีโน้ตนิดนึงว่า sin 2เซตาเนี่ยเท่ากับ2 sin เซตา cos เซตา แทนกลับเข้าไป เท่ากับ1ส่วน2เซตาบวก1ส่วน2คูณกับ2 sin เซตา cos เซตาบวก c ตัดดิแตักแตัก สุดๆแล้วนี่เป็นแค่นี้1ส่วน2นี่เซตานะบวก sin เซตา cos เซตาบวก c หลังจากนั้น ผมต้องมาเขียนรูปสามเหลี่ยม เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอันนี้มุมเซตาจากโจทย์กำหนดข้างบน นี่กล้องแผ่นมานี่นิดนึง ผมกำหนดให้ e กำลัง x เท่ากับ tan เซตานะกลับมาดู หลักการ tan คือข้ามชิด e กำลัง x เท่ากับ tan เซตาข้ามชิดพูดง่ายๆมันส่วนหนึ่ง นี่คือ e กำลัง x ส่วนหนึ่ง ส่วนตัวนี้ก็เป็น e กำลัง 2x บวก1กำลัง2 root เป็นแคลคูลัสธรรมดา แทนค่าเข้าไปดิ1ส่วน2เราต้องการเซตาเดียว e กำลัง x เท่ากับ tan เซตาแสดงว่า arc tan น่ะ e กำลัง x เนี่ยนี่คือมุมเซตาเดียว ใส่เข้าไปในนี้ arc tan e กำลัง x บวก sin เซตา กลับมาดูที่นี่ sin เซตาคืออะไรข้ามฉากผมใส่เข้าไป ส่วนด้วย root e กำลัง 2x บวก cos เซตาชิดฉากนี่ใส่เข้าไป e กำลัง 2x บวก1ปิดวงเล็บบวก c คำตอบสุดท้ายมาแล้วนี่1ส่วน2 arc tan e กำลัง x บวกกับอันนี้ คูณกัน square root หมดนะ e กำลัง x ข้างบนคูณกันก็ได้ตัวเดิม e กำลัง 2x บวก1ปิดวงเล็บบวก c เสร็จแล้วดูตัวอย่างต่อไป โอเค ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นะ ผมมี integrate ตัวนี้ dx ส่วนด้วย 9x กำลัง2ลบ1กำลัง3ส่วน2ทีนี้ หลักการก็คือว่า คุณต้องดูรูปแบบไอ้รูปแบบตัวนี้จะอยู่ในรูปของ u กำลัง2ลบ a กำลัง2นะและคุณจะต้องแทนค่าไป u เท่ากับ a sec theta โอเคนะ คุณต้องมองด้วยไอ้ 9x กำลัง2ตัวนี้มันคือ 3x ทั้งหมดยกกำลัง2โอเคกำหนดเลยให้ 3x เท่ากับอันนี้เป็น1นะ a กำลัง2เนี่ย sec เซตา เพราะฉะนั้นเกิดอะไรขึ้น diff ไปดิ 3dx เท่ากับ diff sec ได้ sec เซตา tan เซตา d เซตา เอา3ลงไปหาร dx จะเท่ากับ1ส่วน3 sec เซตา tan เซตา d เซตา โอเค แทนค่า ใส่เข้าไปเลยนี่ปึ๊บ integrate dx คือ1ส่วน3 sec เซตา tan เซตา d เซตาส่วน 9x กำลัง2ใช่ไหม 9x กำลัง2ความหมายก็คือ sec กำลัง2นั่นแหละ sec กำลัง2เซตาลบ1กำลัง3ส่วน2ตัวนี้คืออะไรเนี่ยตัวนี้คือ tan กำลัง2เซตาผมจะดึง1ส่วน3ออกมาก่อนเลยเนาะ1ส่วน3 integrate sec เซตา tan เซตา d เซตา ส่วนด้วยไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะ tan กำลัง2เซตาทั้งหมดยกกำลัง3ส่วน2ตัดไปดิเนี่ยตัดไปตักตักเหลือ tan กำลัง3โอเค ข้างล่างผมใส่เข้าไปเลย integrate sec เซตา tan เซตาส่วนด้วย tan กำลัง3เซตานี้ d เซตา ตัด tan ผมตัดไปตักตักเหลือกำลัง2แล้วนะ ใส่เข้าไป integrate sec เซตาส่วนด้วย tan กำลัง2เซตา d เซตา จากนี้คุณก็ต้องมาดูว่าจะทำอะไรกับมันต่อ จะแปลงยังไง ด้วยความเพื่อความไม่ยากนะคุณแปลงเป็นไซน์ cos ให้หมดถ้าคุณมองไม่ออกว่ามันต้องใช้อะไรให้แปลงเป็นไซน์กับ cos ให้หมดโอเคดู1ส่วน3 integrate sec ข้างบนตัวเนี้ยมันคือ1ส่วน cos ผมใส่เข้าไปก่อน1ส่วน cos เซตาคูณกับไอ้ tan กำลัง2เนี่ย มันคือไซน์กำลัง2ส่วน cos กำลัง2เขียนงี้ก่อนเดี๋ยวงง นี่ d เซตา ผมตัด cos ตัวหนึ่งก่อนอันนี้มันอยู่ล่างของล่างเนี่ยเหลือตัวหนึ่งผมตี cos ขึ้นมาข้างบน มาดูตรงนี้ เท่ากับ1ส่วน3 integrate นะผมตี cos ขึ้นมาข้างบนนะเป็น cos เซตาส่วนด้วย sin กำลัง2เซตา d เซตา ทีนี้ก็กำหนด u ง่ายแล้วคุณให้ u เป็น sin เซตา integrate cos เซตาส่วนด้วย sin กำลัง2เซตาผม diff sin ได้ cos ใส่ไปตัดอีกตัดตัด ไม่ต่างอะไรกันเลยอันนี้คือ u กำลังลบ2นั่นแหละมันคือ sin 1ส่วน u กำลัง2 du เขียนไปเดี๋ยวงงอีก ใส่ไปงี้ก็ได้ sin เซตากำลังลบ2 Diff d sin เซตา ก็ u กำลังลบ2 du เอากำลังมาบวก1ดิ1ส่วน3 sin เซตา ทั้งหมดนะกำลังลบ1ส่วนด้วย อะไรลบ1บวก c ผมเขียนให้เคลียร์หน่อยลบนี้ ผมดึงมาอยู่กับ1ส่วน3ส่วนตัวนี้คุณจะเขียนเป็นไซน์กำลังลบ1ตรงๆเนี้ยไม่ได้นะมันเป็นอาร์คไซน์นะตัวนั้นน่ะคุณต้องใส่ลงมาเป็น1ส่วนไซน์ไปแล้วกัน บวก c 1ส่วนไซน์คืออะไรตัวนี้ คือ cosec คุณตีไปเลยลบ cosec เซตาส่วน3บวก c จากนั้นคุณก็เขียนสามเหลี่ยมเข้าไปมุมเซตา ถามว่าสามเหลี่ยมหน้าตาเป็นยังไงจากต้นโจทย์คุณกำหนดมานะว่า 3x เท่ากับ sec เซตาอันนี้ต้นโจทย์นะไอ้ที่เรากำหนดไปตอนแรกความหมายคือ1ส่วน 3x เนี่ยคือ cos เซตา มันสลับกันสลับเศษเป็นส่วน cos คือชิดฉากโอเคชิดฉากนี่ชิดฉาก1ส่วน 3x ตัวนี้พีทาโกรัสธรรมดาอันนี้กำลัง2ลบตัวนี้กำลัง2 9x กำลัง2ลบ1 square root นี่คือความหมายมันจากนั้นถามว่า cosec เกิดจากอะไรดูนี่ cosec เกิดจากส่วนกลับของไซน์ไซน์คือข้ามฉาก cosec ก็เป็นฉากข้ามสลับกันนะลบใส่เข้าไปดิ 3x ส่วนด้วย3คูณกับ square root นี่เลย 9x กำลัง2ลบ1บวก c ตัดดิ3แตกแตก เหลือลบ x ส่วนด้วย square root x 9x กำลัง2ลบ1บวก c เสร็จแล้ว